ยินดีต้อนรับสู่ ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต รายการที่จะพาคุณเดินทางย้อนเวลากลับไป เพื่อค้นหาความจริงในอดีต ที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากในห้องเรียน วันนี้เราจะพาไปสำรวจคำถามหนึ่ง ที่ดูธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความหมายคำว่าประเทศไทย เคยไม่มีมาก่อน จริงหรือ และคำว่าสยาม หายไปไหน จุดกำเนิดของคำว่าสยาม สยามไม่ได้เป็นคำที่คนไทยในอดีตเรียกตัวเอง แต่หากเป็นคำที่ชาวต่างชาติเรียกเรา ตั้งแต่ยุคค้าขายระหว่างสมัยกรุงศรีอยุธยา โปรตุเกสในศตวรรษที่ 16 ใช้คำว่าสยาม ฝรั่งเศสเรียกว่าเซียมัว จีนเรียกว่าเซียลัว หรือเสียลัวกัว ทั้งหมดหมายถึงดินแดนทางตอนใต้ของแผ่นดินใหญ่ในเอเชียอาคเนย์ที่มีเมืองหลวงชื่ออยุธยา คนไทยในยุคนั้น กลับมักเรียกตัวเองตามท้องถิ่น เช่น คนหัวเมือง คนเมือง คนกรุงศรี หรือคนล้านนา มากกว่าคำว่าไทย คำว่าชาติไทยหรือคนไทยยังไม่เป็นคำกลางในสังคม จุดเปลี่ยนทางการเมืองจากสยามสู่ประเทศไทย พุทธศักราช 2475 การเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญสิทธิราชย์สู่ประชาธิปไตยแบบมีรัฐธรรมนูญ นำโดยกลุ่มคณะราษฎร และในเวลาไม่นาน ปี 2489 จอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งเป็นผู้นำรัฐบาล ได้ออกประกาศให้เปลี่ยนชื่อประเทศ จากสยามเป็นประเทศไทย อย่างเป็นทางการ เพื่อย้ำความเป็นชาติของชนชาติไทย และเป็นหนึ่งในนโยบายสร้างชาติ ที่รวมถึงการเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย ท่าทาง การเคารพธงชาติ การใช้ภาษา และอุดมการณ์อื่น ๆ ที่เน้นความทันสมัย บวกชาตินิยม คำอธิบายของรัฐในเวลานั้นคือ เพื่อความเป็นเอกภาพของชนชาติไทย แต่ก็มีคำถามกลับมาว่า แล้วชนกลุ่มน้อยอื่น ๆ ล่ะ เช่น ลาว มอญ เขมร จีน มาลายู พวกเขาไม่ใช่คนไทยหรือ วิพากษ์วิจารณ์ และมุมมองนักวิชาการ นักประวัติศาสตร์และนักมานุษยวิทยาหลายท่านมองว่าคำว่าประเทศไทย คือผลลัพธ์ของกระบวนการประดิษฐ์ชาติ หรือการสร้างตัวตนใหม่ให้คนทั้งประเทศ รู้สึกว่าตนเองเป็นคนไทยแบบเดียวกัน แม้จะมีภาษา ศาสนา หรือวัฒนธรรมต่างกันก็ตาม จุดนี้ทำให้มีการกลืนกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เข้าไปอยู่ภายใต้คำว่าไทย โดยเฉพาะการศึกษาในยุคหลัง 2492 ที่ไม่เปิดพื้นที่ให้ชาติพันธุ์อื่นเล่าเรื่องตัวเอง เช่น คนมลายูที่พูดภาษายูนานในปัตตานี หรือชาวลาวในอีสานที่ถูกกลบชื่อเรียกด้วยคำว่า คนไทยภาคอีสาน เปลี่ยนกลับเป็นสยามชั่วคราว แล้วก็กลับมาเป็นประเทศไทยอีกครั้ง ชื่อประเทศเคยกลับมาเป็นสยามอีกครั้ง ช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ปี 2488 โดยรัฐบาลของควงอภัยวงศ์ต้องการลดความรุนแรงของนโยบายชาตินิยม และสร้างภาพลักษณ์สันติให้กับประเทศในสายตานานาชาติ แต่สุดท้ายปี 2492 เมื่อจอมพลป.กลับมามีอำนาจอีกครั้ง ชื่อประเทศไทยก็กลับมา และใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันคำว่าประเทศไทยไม่ได้มีมาแต่โบราณ ไม่ได้อยู่ในราชวงศ์สุโขทัย อยุธยา หรือรัตนโกสินทร์ตอนต้น มันคือผลผลิตของยุคสมัยและแนวคิดทางการเมือง เมื่อใดที่เราพูดว่าประเทศไทย เรากำลังพูดถึงสิ่งที่ถูกสร้าง ให้เรารู้สึกว่าเราคือหนึ่งเดียว ซึ่งอาจไม่ตรงกับความเป็นจริงที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ชาติพันธุ์ และความคิด ขอบคุณที่รับฟังย้อนสยามเรื่องจริงจากอดีต หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ให้เพื่อน และพบกันในตอนหน้า กับเรื่องจริงที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากในตำรา แล้วพบกันใหม่ในเรื่องจริงจากอดีตครับ